แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เมื่อวานเข้า ศูนย์เก้า ครับผม วันนี้เด่น เก้า รอง ศูนย์ นะครับผม ตัวเน้น เก้าสอง กับ ศูนย์ศูนย์ ครับ เด่น เก้า รอง ศูนย์ ครับผม เน้น เก้าสอง กับ ศูนย์ศูนย์ นะครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เราก็กลับมาพบกันทุกวันเหมือนเดิมครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผม เพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการส่งกำลังใจกับอาจารย์เย่อีกหนึ่งทางแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะครับผม ก่อนอื่นเลยเราก็มาสรุปผลครับผม สรุปผลของเมื่อวานกัน สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมนะครับผมเฉพาะกิจ สี่โมงครึ่งพิเศษ ห้าโมงครึ่งปกติ หกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม เมื่อวานแอดให้เด่น เก้า รอง หก ครับผม สามตัว ศูนย์ เก้า หนึ่ง กับ แปด หก ศูนย์ นะครับ สองตัว เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า หก หก ศูนย์ หก แปด ครับผม ตัวกัน ศูนย์ หนึ่ง กับ แปด ศูนย์ ครับ ผลปรากฏว่าเฉพาะกิจนะครับผมรอบ สี่โมงครึ่งครับผม สามตัวบนออก ห้า สอง สอง กับ สองตัวล่าง สาม หก ครับผม ก็จะได้วิ่งรูดหกล่างนะครับผม วิ่งรูดหกล่างครับ รอบพิเศษครับผม ห้าโมงครึ่งนะครับผม สามตัวบน หนึ่ง แปด เจ็ด กับ สองตัวล่าง ศูนย์ สาม ครับผม รอบนี้ก็หลุดไปครับผม รอบปกติ หกโมงครึ่งนะครับผม สามตัวบน สี่สิบแปด กับ สองตัวล่าง ศูนย์ เก้า ครับผม รอบนี้ก็จะเข้าที่ ศูนย์ เก้า นะครับผม เป็นสองตัวตัวตัวกลับของสองตัวเด่นครับผม ตัวกลับของสองตัวเด่นนะครับผม ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ครับ แล้วก็รอบ วี ไอ พี ครับผมรอบ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผมสามตัวบนห้าสามหนึ่งกับสองตัวล่างแปดเจ็ดครับผมรอบนี้ก็หลุดไปครับผม สรุปสายวิ่งรูดนี้ได้สองเด้งนะครับผมสายวิ่งรูดได้สองเด้งแล้วก็สายเจาะก็จะได้สองตัวล่างรอบปกติครับผมศูนย์เก้านะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยนะครับผมนอยรวม รอบเฉพาะกิจครับผมรอบสี่โมงครึ่งนะครับผมพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สิบครับผม ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สำหรับแนวทางฮานอยในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นเก้าครับผม เด่นเก้ารองเป็นศูนย์นะครับ เด่นเก้ารองศูนย์ครับผม เด่นสามตัว ห้าเก้าสองครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้ได้เก้าร้อย เก้าศูนย์ศูนย์ครับผม ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาห้าเก้าสองครับผมสามตัวเด่นครับแล้วก็เก้าศูนย์ศูนย์ครับผมสามตัวรองนะครับผมมาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นเก้าครับผมเด่นเก้าเด่นสามตัวห้าเก้าสองนะครับผมจะตัดสองตัวเด่นได้ เด่นเก้ารองศูนย์นะครับผมเป็นเก้าศูนย์ครับ เก้าสองครับผม เก้าห้าครับ และเก้าสองก็จะแปลงเป็นเก้าเก้าด้วยนะครับผมเก้าสองตัวนั่นเอง ต่อไปเป็นรองครับผมรองศูนย์ครับผมรองศูนย์รองสามตัวเก้าศูนย์ศูนย์นะครับผมก็จะตัดสองตัวรองได้ศูนย์ศูนย์ครับผม ศูนย์ศูนย์ก็จะแปลงเป็นศูนย์สองด้วยครับศูนย์สองตัวนั่นเองครับผม ต่อไปก็เป็นตัวกันครับผมตัวกันก็จะมีตัวกันจากชุดเด่นครับผมห้าสองนะครับผม ห้าสองก็จะแปลงเป็นห้าห้าด้วยครับ อ่าวันนี้ตัดเลขหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม วันนี้ตัดเลขหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับน้อยรวมครับผมเฉพาะกิจสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม วันนี้ได้เด่นเก้ารองศูนย์ครับ เด่นสามตัวห้าเก้าสองรองสามตัวเก้าศูนย์ศูนย์ครับผม เด่นเก้ารองศูนย์นะครับผมเด่นสามตัวห้าเก้าสองรองสามตัวเก้าศูนย์ศูนย์ครับผม เด่นสองตัวครับผมเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เก้าเก้า รองสองตัวศูนย์ศูนย์ ศูนย์สองตัวกันเป็นห้าสองกับห้าห้าครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับผมเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เก้าเก้า รองสองตัวศูนย์ศูนย์ ศูนย์สองตัวกันเป็นห้าสองกับห้าห้าครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นเก้ารองศูนย์นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับเด่นเก้ารองศูนย์ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้นะครับผมสำหรับตัวเน้นวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เก้าสองครับผม ตัวเน้นวันนี้เก้าสองกับศูนย์ศูนย์ครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เก้าสองกับศูนย์ศูนย์ครับผม ไงบ้างครับ มีตัวเลขตัวไหนที่ถูกอกถูกใจกันบ้างไหมครับผม ถ้าถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่จะมีคลิปแนวทางฮานอยลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ